สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยสิบสอง ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบองค์เดิมแห่งญาณตนของพวกเราด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ไร้จุดเริ่มต้นมามีอวิชชา ความโลภโกรธหลง ความผิดบาป เพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด มากมายไร้ขอบเขต ข้าพเจ้าขอยอมรับผิดด้วยความจริงใจ รับผิดทั้งหมด ยอมรับจนข้างในความว่าง ไม่ต้องรับบาป รับทุกข์ เอาสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ สิ่งที่โลภ สิ่งที่โกรธ สิ่งที่ลุ่มหลง เอาอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เอาสภาวะเหล่านี้มาสำนึกขอขมา ขอขมาไปเรื่อยๆ จนมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่เพียงแค่ยอมรับเท่านั้น ยังต้องปฏิบัติออกมา ชีวิตคนเราที่อยู่ในโลกใบนี้ ล้วนยุ่งกับความมี ยุ่งวุ่นวายกับความมี มีเพียงสามเรื่องเท่านั้น เรื่องมีทรัพย์สินเงินทอง เรื่องมีอำนาจ เรื่องมีความรัก สิ่งเหล่านี้รวมไปถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงต่อเนื่องออกมา ทำไมพวกเราไม่เบิกบานใจ ไม่มีความสุข ทำไมในใจมีเรื่องมากมาย ทำไมความทุกข์มีมาเป็นอนันตชาติ เพราะใช้การเดา พวกเราเกิดความคิดก็คาดเดาทันที เช่นนี้ก็เกิดการตีตัวเองและตีผู้อื่น พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างไม่มีความสุข ไม่ร่าเริง ไม่เป็นธรรมชาติ ในชีวิตไม่มีความสว่าง พวกเราต้องมาทำความเข้าใจข้างในความว่าง ได้เอารูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน และรูปลักษณ์ธรรมวิถี จดจำอยู่ในอัตตารับรู้ ดังนั้นทุกสิ่งทั้งปวงที่เป็นกุศล เป็นอกุศล ล้วนอยู่ในอัตตารับรู้ข้างในความว่าง ก่อเกิดการใช้ ในโลกนี้มีคนทั้งปวงและสัตว์ทั้งปวง มากมายจนไร้ขอบเขต แล้วคนและสัตว์เหล่านี้มาจากไหน มาจากความจำกุศล ความจำอกุศล ความจำที่ลึกตื้นใหญ่เล็ก อวิชชา กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ความจำเปลี่ยนแปลงออกมา สุนัขหนึ่งตัว หมูหนึ่งตัว มันเกิดมาอย่างไร มันปรากฏรูปลักษณ์ลักษณะอย่างไร มันก็มาจากอัตตารับรู้ ติดมี เป็นเมล็ดพันธุ์ความจำอยู่ข้างในความว่าง เป็นอย่างนี้ทุกคนทุกตัว ในความว่าง มีความว่างแห่งอวิชชา ความว่างแห่งกุศล ความว่างแห่งกุศลและอกุศล มีความว่างแท้ ความว่างเดิม สภาวะเหล่านี้ล้วนไม่เหมือนกัน เนื่องจากพวกเรามีอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น อะไรเรียกว่าอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น พวกเราไม่รู้ ระหว่างที่พวกเราเกิดเป็นคน สิ่งที่พวกเราจดจำไว้ล้วนคือความมี จำอยู่ในอัตตารับรู้ล้วนคือความมี ความมีนี้ต้องเป็นมีไม่มีอย่างแน่นอน ความมีนี้ เช่น ความมีกุศล ความมีอกุศล ความมีกุศลและอกุศล ความมีอวิชชา อวิชชานั้นเป็นอวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้น ดังนั้นชีวิตเดิมทีไม่มีเกิดดับ ที่มีเกิดดับนั้นเป็นรูปลักษณ์เท่านั้นเอง ข้างในความว่างไม่มีเกิดดับ สภาวะที่จำอยู่ข้างในความว่าง มันจะติดค้างอยู่ในจิตใจ อนันตชาติมา สิ่งที่อัตตาจำล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์ฟ้าที่เราจำได้ล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์ดินที่เราจำได้ล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์คนที่เราจำได้ล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์ธรรมวิถีที่เราจำได้ล้วนคือวัตถุ วัตถุที่เราจำได้มันให้พวกเราใช้ไม่เคยมีคนเอาได้ ที่เธอเอานั้นเป็นแค่ความรู้สึกมี อยู่ข้างในความว่างเท่านั้น สิ่งนั้นมันเอาไม่ได้ แต่พวกเรามีความโลภโกรธหลงไปเอามันมาเป็นของเรา จึงก่อเกิดลักษณะการตอบสนองทั้งปวง เกิดผลกรรมสนองทั้งปวง ความทุกข์ความสุขทั้งปวง ดังนั้นสัตว์ทุกตัวล้วนมาจากสภาวะของอัตตารับรู้ข้างในจิตใจเปลี่ยนแปลงออกมา พวกเราต้องรู้แจ้ง ส่วนมนุษย์นั้นทั้งชายทั้งหญิงเกิดไม่หยุด ตายไม่หยุด ชีวิตวุ่นวายกับอะไร วุ่นวายกับการเกิดและการตาย ยุ่งกับความทุกข์ ความกังวลและความกลัดกลุ้ม ยุ่งกับเรื่องกรรมตอบสนอง วุ่นวายกับเรื่องความทุกข์ อนันตชาติมาแล้ว พวกเราไม่ยุ่งเรื่องหลุดพ้น ไม่ยุ่งเรื่องตัดความทุกข์ ไม่ยุ่งเรื่องแสงสว่างเหลืองอลามสาดส่อง พวกเรายุ่งกับยึดติดวัตถุที่ต้องเสีย เน่า เหม็น ผุพังแล้วว่าง พวกเราล้วนอยู่ในเน่าเหม็น เสีย ผุพังว่างมาเป็นอนันตชาติแล้ว ยุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่เน่าเหม็น เสีย ผุพัง กลายเป็นดิน เพราะอะไร เพราะลุ่มหลงไป ลุ่มหลงว่าของฉัน ของกู ลุ่มหลงว่ามี ความมีนั้นแท้จริงมีไม่มี มีหนึ่งของฉันก็จะมีของฉันมากมายนับไม่ถ้วน ของฉันก็คือยุ่งกับสิ่งที่เน่าเหม็น เสียเป็น ผุพังเป็น ไม่มีคนไปทำความรู้แจ้งจะทำอย่างไร ไม่ต้องถูกเผา ไม่ต้องถูกฝัง ไม่เน่า ไม่เหม็น ไม่เสีย นั่นเรียกว่าแสงสว่างเหลืองอร่ามสาดส่อง เรียกว่าทำวิถีแยบยลของญาณตน ญาณตนของพวกเราไม่มีกาลเวลา ไม่มีช่องว่าง ไม่มีชื่อนามสกุล ญาณตนไม่มีผลกรรมสนอง แก่นแท้ของญาณตนคือมีไม่มี พวกเราอยู่ในจิตใจที่เป็นความมี ความมีนี้นำพาพวกเรารับทุกข์ไร้ขอบเขต มีสุข มีทุกข์ มีความเจ็บปวด เธอต้องหัวเราะ เธอต้องร้องไห้ เพราะเธอต้องรับเคราะห์ภายในความว่าง รับเคราะห์ภายในความว่าง มีใหญ่เล็กลึกตื้น เป็นไปตามสภาวะข้างในความว่าง เนื่องจากอัตตาตัวฉันมาจากอนันตชาติที่คุณพ่อตั้งชื่อให้ ชื่อนามสกุลคือความจำของพวกเรา ฉันจำชื่อนามสกุลของฉันอยู่ในใจ ในใจของฉันคือชื่อนามสกุลของฉัน แล้วชื่อนามสกุลที่มีเป็นอนันตชาติ จดจำเสียงและรูปลักษณ์ของพวกเรามากมายเท่าไหร่แล้ว จำอยู่ในอัตตารับรู้ติดค้างอยู่มากมายไร้ขอบเขต มีกรรมตอบสนองติดอยู่มากมาย ชีวิตคนเราสุดท้ายไม่ได้อะไร ที่ได้รับคือเรื่องกรรมตอบสนอง เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ท่ามกลางจักรวาลสิ่งที่พวกเราเห็นนั้นล้วนคือวัตถุ พวกเราอยู่ในโลกนี้ สิ่งที่เห็นล้วนคือวัตถุ พวกเราต้องเข้าใจวัตถุเหล่านี้ให้เธอใช้ยึดเอาไม่ได้ เธออยากเอาวัตถุนี้ก็เกิดความมีแล้ว วัตถุนี้เธอใช้ ใช้ไร้ขอบเขต มันก็มีไม่มี มีไม่มีก็ไม่ทุกข์ ไม่กลุ้ม ไม่กังวล ถ้ามีก็ทุกข์ กัดกลุ่มกังวลมากมาย คิดทุกวัน คิดถึงมี คิดถึงของกู คิดถึงเสียงและรูปลักษณ์ เป็นการยึดติดชนิดหนึ่ง แท้จริงมันคือมีไม่มี ฟ้าดินจักรวาลไม่มีหนึ่งรูปลักษณ์เป็นความมี เธอพูดชื่อนามสกุลของฉัน ฉันจำเข้าไปแล้วเป็นความมีกุศลและอกุศล ชื่อนามสกุลนั้นคือมีไม่มี พวกเราดูหนังฟังเพลงล้วนคือเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์กระทบความมีที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง จริงๆแล้วทุกเสียงทุกรูปลักษณ์ที่เราเคยสัมผัสมาล้วนคือมีไม่มี และที่พวกเราจำเข้ามาต้องเลี้ยงให้เป็นมีไม่มีที่งดงามที่สุด ไร้เดียงสาที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด มันไม่ใช่ไม่มี มันคือแยบยลมี ถ้าบอกว่ามี มีอยู่ตรงไหน เพราะข้างในความว่างที่เราจำนั้น มันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ความจำเท่านั้น เสียงภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก มันมีไม่มีตามธรรมชาติ เธอเอาไม่ได้ เสียงและรูปลักษณ์ให้พวกเราจำอยู่ข้างใน พวกเราทุกอะไร ทุกเพราะมี ไม่รู้ว่ามันมีไม่มี พวกเราสามารถตอบสนองทุกเรื่อง แต่ไม่แปะเปื้อน อะไรเรียกว่าไม่แปดเปื้อน ไม่แปดเปื้อนก็คือพวกเราจำสรรพสิ่งสรรพเรื่อง แต่ล้วนคือมีไม่มี สรรพสิ่งสรรพเรื่องมีไม่มี มันกลายเป็นแยบยลมี กลายเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ถ้าเราไปจำว่ามี มันก็เกิดเป็นภาพประทับอยู่ในจิตใจฝังลึก ที่เราต้องทุกข์ก็เพราะมีเช่นนี้เอง อนันตชาติมาพวกเราลุ่มหลงอยู่ในความมี จึงก่อให้เกิดมีทรัพย์สินเงินทอง มีอำนาจและความรัก ยุ่งวุ่นวายกับสามเรื่องนี้ ก็คือยุ่งเรื่องเกิดแก่เจ็บตายไม่เคยหยุด ยุ่งกับเกิด ยุ่งกับแก่ ยุ่งกับโรคภัยไข้เจ็บ ยุ่งกับตาย ชีวิตก็ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ ถามจริงๆเถิด มีหรือไม่มี มันคือลักษณะกรรมตอบสนองของชีวิต พวกเราไม่ได้ไปรู้แจ้ง ไม่ไปเข้าใจให้ลึกซึ้งถึงสภาวะดั้งเดิมของพวกเรา สภาวะดั้งเดิมคือมีไม่มี ไม่มีหนึ่งความมี ทำไมต้องเกิดเป็นสุนัข สุนัขน่าสงสาร ต้องหาอาหารกินตามกองขยะ กินของสกปรก นอนที่สกปรก ใครมาเกิดเป็นสุนัข ใครเรียกมันมาเกิด ไม่ใช่ฟ้า ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่พระพุทธเรียกมันมาเกิด ไม่ใช่คนมีอำนาจหรือพญายมสั่งให้มันมาเกิด เป็นเพราะสุนัขตัวนี้ ข้างในความว่าง อัตตารับรู้ของมันมีอวิชชา ในอวิชชามีปัจจัยเกิด ปรากฏรูปลักษณ์กรรมตอบสนองออกมาเป็นสุนัข สุนัขตัวนี้มาจากข้างในจิตใจมีความจำอวิชชาปรากฏลักษณะตัวสุนัขออกมา มันต้องมีความว่างและความมี และข้างในความว่างมีอวิชชา จึงปรากฏรูปลักษณ์สุนัขมารับกรรมตอบสนอง นั่นเรียกว่าเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง ถ้าหากสภาวะภายนอกสามารถแก้ไขใหม่ได้ พวกเราก็ไม่มีกฎแห่งกรรม ไม่ต้องคิดเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว แต่เงื่อนและปมที่พวกเราทำลงไป หมื่นหมื่นพันพันปมและเงื่อนจะแกะออกอย่างไร ความมีแกะไม่ออก ความว่างก็แกะไม่ออก มีเพียงมีไม่มี ไม่หยุดไปผันมัน มันมีปมเป็นปมตาย การฟัง พูด คิด ทำ และกรรมสนองของพวกเราล้วนออกมาจากปม ไม่ปลอม ไม่หลอกลวง กฎแห่งกรรมไม่ปลอมแน่นอน กฎแห่งกรรมต้องคืนกลับให้เธอแน่นอน ดังนั้นพวกเราต้องขจัดกฎแห่งกรรม ขจัดต้นเหตุก็สามารถผันผลกรรม พวกเราต้องเข้าใจจะขจัดต้นเหตุอย่างไร ก็คือต้องรับผิด ต้องขอขมา ต้องสำนึกคุณ ต้องหมั่นขอร้องคนอื่นให้อภัยเรา ยกโทษให้เรา ที่เราไปโกรธคน ไปเกลียดคน ก็เพราะไปโกรธเสียงและรูปลักษณ์ จึงขอย้ำเตือนพวกเรา อย่าไปโกรธ อย่าไปเกลียด อย่าไปแค้นใครสักคน เพราะเธอเอาไม่ได้จริงๆ มันเป็นความคิดที่ออกมาจากอัตตารับรู้ ฉันโกรธมาก ฉันระแวง ฉันคาดเดา จึงเกิดเป็นสภาวะกรรมตอบสนอง แล้วมาต่อสู้กับตัวเอง พวกเราต้องเอาความมีนี้ผันเป็นมีไม่มี ผันไปเรื่อยๆ ต้องเด็ดขาด หนักแน่น เข้มแข็ง ธรรมวิถีที่เกิดจากใจเราสามารถจำได้ สิ่งที่เราจำได้ล้วนคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ธรรมวิถีไม่สามารถผันธรรมวิถี ธรรมวิถีผ่านได้แค่กุศลเท่านั้น จะผันธรรมวิถีได้ต้องมีไม่มีเท่านั้นจึงสามารถผัน เพราะมีไม่มี มันคือแก่นแท้ มันคือดั้งเดิม เช่น เธอจะแก้ปมแกะเงื่อนนี้ เธอต้องใช้มีไม่มีเท่านั้นจึงแกะได้จึงแก้ได้ วิธีอื่นช่วยไม่ได้ จะใช้ความมีหรือความว่างก็แก้ไม่ได้ ต้องมีไม่มีจึงแกะปมออกได้ เรียกว่าปมใจ เธอรู้ไหม ชีวิตคนเราดำรงอยู่ในปมใจมากมาย เช่น ลูกสะใภ้กับแม่สามีเป็นปมใจ บุคคลเรื่องราววัตถุทั้งปวงเป็นปมใจ เราเป็นสามีภรรยากันเป็นปมใจ เราเป็นลูกๆก็ปมใจ กับเสียงรูปลักษณ์ กับสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน พวกเราผูกปมไว้แล้วก็มาต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับคนอื่น พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างไม่มีความสุข อยู่อย่างไม่ร่าเริง ไม่เป็นธรรมชาติ ปมนี้ผูกมัดมาได้อย่างไร มาจากฉันโกรธ ฉันเกลียด ฉันแค้น ฉันสงสัย ฉันเข้าใจผิดเสียงและรูปลักษณ์ ผูกปมของเสียงและรูปลักษณ์ เพราะข้างในความว่าง อัตตาสามารถผูกปมของเสียงและรูปลักษณ์เท่านั้น สรรพสิ่ง สรรพเรื่องที่อยู่ภายนอก มันรวมตัวกันอยู่ที่เสียง รูปลักษณ์ และความจำ พวกเราอยู่ในความว่าง ไม่เคยหยุดจำเป็นอนันตชาติแล้ว อนันตชาติมา เสียงและรูปลักษณ์ไม่เคยหยุด แม้แต่ยุงตัวเล็กก็มีเสียง มีรูปลักษณ์และความจำ มันเป็นความจำอวิชชา เสียงอวิชชา รูปลักษณ์อวิชชา หนูก็มีความจำ มีเสียงและรูปลักษณ์ มนุษย์ก็มีสภาวะที่สูงกว่า ก็มีความจำ มีเสียงและรูปลักษณ์ ไม่เคยหยุดเช่นกัน หยุดไม่ได้ตลอดกาล มีความจำ มีเสียงและรูปลักษณ์ มันคือมีไม่มี มันมีอยู่ไหม มีอยู่ เป็นแยบยลมี แต่ถ้าเขามี มันคือความมีที่เน่าเหม็น เสีย ผุพังแล้วว่าง ไม่ใช่แยบยลมี เขายึดติดความมี เห็นมีก็ต้องผูกมัด เห็นมีก็ต้องเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เห็นมีก็จะมีกฎแห่งกรรมที่ดีและชั่ว พวกเราสามารถใช้ ใช้ไม่หมด แต่มันคือมีไม่มี พวกเราวันๆก็ไม่ว่าง ยุ่งเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ตั้งแต่เช้าจนดึก ยุ่งกับเงินทอง อำนาจและความรัก สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ มันเป็นแค่ขั้นตอนของชีวิต พวกเราต้องเอายาวิเศษที่พระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกมอบให้ มีไม่มี เอามาผสมลงไป ชีวิตของพวกเราก็จะสูงส่งล้ำค่า มีความหมาย ชีวิตก็จะมีคุณค่า พวกเราจะนำพาคนบรรลุพุทธะ นำพาคนพ้นทุกข์ มีเพียงมีไม่มี เป็นภาวะดั้งเดิม สามารถนำพาพวกเขาได้ ก็เพราะอนันตชาติมา พวกเรายุ่งกับความมี พวกเราจึงต้องเกิดตายไม่หยุด เวียนว่ายไม่หยุด รับกรรมตอบสนองไม่หยุด ทุกข์ไม่หยุด ลงศพไม่หยุด พวกเราต้องเลือดไหล น้ำเหลืองศพไหล พวกเราต้องเกิดหนอนให้หนอนกิน ก็เพราะความมี พวกเราแค่เพิ่มไม่มีเข้าไป พวกเราก็จะมีความสุขมากๆ สามารถตัดความทุกข์ ความกัดกลุ่ม ความกังวลได้ อนันตชาติแล้ว พวกเราหาต้นกำเนิดของการเกิดตายไม่เจอ มันอยู่ที่ความจำข้างในความว่าง ความจำนั้นมันไม่ตาย มันคงอยู่ตลอดกาล ความจำนั้นผันได้ เอาออกไม่ได้ ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ชีวิตคือการเอาส่วนเกินที่ไม่จำเป็นเข้ามา เอาส่วนเกินอะไร ส่วนเกินก็คือเกิดแก่เจ็บตาย เพราะไม่รู้จักกลับคืนสู่ลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา โฉมหน้าที่แท้จริง มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ดังนั้นพวกเราต้องเอาส่วนเกินที่ไม่จำเป็น ผันให้มันมีไม่มี ชีวิตคนเรามีความสุขที่สุด สมบูรณ์ที่สุด อยู่เหนือสิ่งอื่นใดที่สุด ก็คือ พวกเราอยู่ในความว่าง ราชาใจมีไม่มี พวกเราสามารถจำเหมือนกัน สามารถรับรู้เหมือนกัน แต่ไม่ติดค้างอยู่ในอัตตารับรู้ วันนี้พวกเราได้รับพระกรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน บารมีธรรมพระบรรพจารย์ ได้พึ่งแสงสว่างไร้ขอบเขตจากพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก พวกเราหาเจอตัวฉันที่แท้จริง ที่เป็นลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา เป็นความโชคดีอย่างยิ่งของพวกเราแล้ว วันนี้หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย ในใจอย่าได้มีอะไรติดขัดอยู่ สิ่งที่ติดขัดนั้นเรียกว่าพิษร้าย ให้พิษตัวเอง ชีวิตคนเราอย่าแย่งชิงกัน ต้องให้อภัยกัน สำนึกคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก